สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ยูโร 2024 เวลา 23 นาฬิกา อังกฤษจะพบกับสโลวาเกีย มีถ่ายทอดทาง PPTV HD 36 และ True Premier League ฟุตบอล 3 และเวลาตี 2 สเปนจะพบกับจอร์เจีย มีถ่ายทอดทาง True Premier League ฟุตบอล 3 และ PPTV HD 36 และเราไปต่อกันที่โคปาอเมริกากันนะครับ เวลา 7 นาฬิกา อาร์เจนตินาจะพบกับเปรู และแคนาดาจะพบกับชิลี ต่อไปซีรีเอ บราซิลนะครับ เวลาตี 2 เซาเปาโลจะพบกับบาเอีย เกมิโอจะพบกับฟูมิเนนเซ่ และเวลาตี 4:30 นาทีฟลาเมงโกจะพบกับคูไซโล และเรามาปิดท้ายกันที่เจลีกญี่ปุ่นนะครับ เวลา 16 นาฬิกา กัมบะโอซาก้าจะพบกับมาชิดะเซเวีย เซเรโซโอซาก้าจะพบกับนาโกย่าแกมปัส มีถ่ายทอดทาง YouTube BG Sport เวลา 16:30 นาที FC โตเกียวจะพบกับอวิปป้าฟูกุโอกะ อุระวะเลสไดมอนด์จะพบกับจูบิโลอิวาตะ มีถ่ายทอดทาง AIS สยามสปอร์ต 4 เวลา 17 นาฬิกา โซนันเบลมาเล่จะพบกับเกียวโตซังงะ วิเซลโกเบจะพบกับคาชิมะเอสเลอร์ มีถ่ายทอดทาง ASP สยามสปอร์ต 1 ทางอันโทสึจะพบกับคาชิวะเรโซ และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ